กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับจุผมเมฆอิสานไทบ้านครับ นี่ครับ ได้เอาลูกนกกินปลีมาเลี้ยงนะครับ มีอยู่สามตัวครับ เนี่ยตกเนาะ วิธีการเลี้ยงนกลูกนกกินปลีนะครับ คือ ไข่มดแดงนะครับ อันนี้เดี๋ยว ขออนุญาตแกะกล่องก่อนนะครับ เดี๋ยว ไข่มดแดงนะครับ เราก็ต้องใส่อั่น คันเห็นอยู่ในป่าหรือหยังครับ ต้องนับตั้งแต่ออกไข่พู้นเด้อครับ เก้ามื้อครับ นับไปเลยครับ มื้อวันที่เก้าค่อยมาเอา นี่ครับไข่มดแดงคันคันผู้ใดบ่มีไข่มดแดงก็ใช้หัวอาหารนกเอี้ยงนะครับคันหัวอาหารนกเอี้ยงผมแนะนำให้เป็นเก้ามื้อนะครับ อันนี้ลูกนกกินปลีครับนี่ครับหลอดไฟ เฮ็ดความอุ่นอันนี้ก็เคียงอบ เคียงอบไข่ไก่แจ้นะครับ นี่ครับ เครื่องอบไข่ไก่แจ้เลยพอดีครับได้ลูกนกกินปลีมา นี่ครับ วิธีเลี้ยงก็ง่ายๆเนาะ เพิ่น คันผู้ใดบ่มี มดแดงกัด ใช้หัวอาหารนกเอี้ยงก็ได้นะครับ ก็แค่นี้ครับ นกกินปลีนะครับ